สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารตำรวจเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และวันกองทัพไทย เวลา 16:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปในพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารตำรวจเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 และวันกองทัพไทยณศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรีและวันกองทัพไทย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานสวนสนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยืนบนรถยนต์พระที่นั่งทรงตรวจพลสวนสนามจากกองทหาร3เหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำเสด็จโดยรถราชองครักษ์ในพระองค์ เชิญธงชัยราชกระบี่ยุทธและธงชัยพระครุฑพ่าโดยมีรถผู้บังคับ การกองผสมและรถนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตามเสด็จ นับเป็นครั้งแรกในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 ที่ทหารตำรวจทุกหมู่เหล่าจะได้ร่วมในพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสามัคคีความสามารถความเข้มแข็ง
ราชการทหารเข้าเฝ้าทูลถวายสูจิบัตรแด่สมเด็จพระมหาวัชรราชธิดาค่ะ
และความพร้อมเพรียงของเหล่าทัพ และเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งดำรงพระราชสถานะเป็นองค์จอมทัพไทย จากนั้นเสด็จขึ้นพระพลาที่ประทับพลเอกพรพิพัฒน์เบญญศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
กระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ บนพระที่นั่งจุลสายค่ะ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ พลเอกพรพิพัฒน์เบญญศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดถวายสัตย์ปฏิญาณกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล
พร้อมด้วย ผู้บัญชาการทหาร ทุกราชาภิเษก
และนำกำลังพลสวนสนามทหารตำรวจกล่าวคำปฏิญาณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัส
พุทธศักราช 2562และวันกองทัพไทย เป็นการบำรุงขวัญและยังความปลื้มปิติ
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความชื่นชมยิ่งนัก ที่ได้มาอยู่ในท่ามกลางเหล่าทหารและตำรวจ ในพิธีสวนสนาม ถวายสัตย์ปฏิญาณครั้งนี้ ขอขอบใจในคำ อำนวยพร และไมตรีจิตของทุกๆคน และขอสนองพรกับทั้งน้ำใจไมตรีนั้น ด้วยใจจริงเช่นกัน ประเทศชาติจะเป็นปึกแผ่นมั่นคงได้ ก็ด้วยคนไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมเพรียงกัน ปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยมีอุดมคติ และจุดมุ่งหมายอย่างเดียวกัน คือประโยชน์สุขของทุกคนในชาติ ข้าพเจ้าจึงยินดีมาก ที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงของทหารและตำรวจในวันนี้ ทั้งได้ฟังคำปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีและเจตนาอันแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ และประชาชน ขอให้ นายทหารนายตำรวจ ทุกคน รักษาคำปฏิญาณ ที่ได้ให้ไว้อย่างเคร่งครัด และตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเที่ยงตรงเข้มแข็ง และเสียสละ พร้อมทั้งหมั่นศึกษา ฝึกฝนตนเอง ให้มีความชัดเจนคล่องแคล่วในหน้าที่ และในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอยู่เสมอ ทุกคนทุกฝ่าย จะได้สามารถร่วมมือร่วมใจกัน สร้างสรรค์ความวัฒนาผาสุก ให้แก่ประชาชนและประเทศชาติได้ตามอุดมคติ ที่ตั้งมั่นไว้ตลอดไป
สำหรับการจัดกำลังสวนสนามในครั้งนี้ได้จัดกำลังทางอากาศจำนวน 37 เครื่องประกอบด้วยบูบิน AU 23 จำนวน 3 เครื่องทำการบินปล่อยควันสีรูปธงชาติตามด้วยหมู่เฮลิคอปเตอร์ 4 เหล่าทัพทำการบินแบบหมู่ 6 และหมู่ 9 พร้อมด้วยหมู่เครื่องบินรบทำการบินแบบหมู่ 9 และหมู่ 10 การสวนสนามทางบกมีจำนวนทั้งสิ้น 39 กองพันจำนวน 6,812 นายประกอบด้วยกรมเดินเท้าสวนสนามจำนวน 7 กรม กรมละ 4 กองพัน รวม 28 กองพัน กรมวิ่งสวนสนามจำนวน 1 กรม 4 กองพัน กองพันทหารม้ารักษาพระองค์จำนวน 1 กองพัน กรมยานยนต์จำนวน 2 กรม กรมละ 3 กองพัน รวม 6 กองพัน สำหรับยุทโธปกรณ์ที่นำมาสวนสนามในส่วนของกองทัพบกเช่นยานเกราะล้อยาง สไตรเกอร์ BTR รถถัง M60 A3 ปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร 155 มิลลิเมตร ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน 35 มิลลิเมตร รถบรรทุกจรวดหลายลำกล้อง รถถังออพลอต รถถัง VT4 กองทัพเรือเช่น รถสะเทินน้ำสะเทินบก AAVP ยานเกราะล้อยาง BTR จรวดโทปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร กองทัพอากาศเช่น เครื่องบิน F5 F16 T50 Gripen และเฮลิคอปเตอร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพหม่อมประพานจักรพันธ์ณอยุธยา เวลา 17:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศาลาหนึ่งวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพหม่อมประพันธ์จักรพันธ์ณอยุธยา โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าโกศศพ เสร็จแล้วทรงฟังพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพหนึ่งจบ หม่อมประพันธ์จักรพันธ์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2472 เป็นบุตรีของพระอภิรักษ์ราชฤทธิ์กับนางทับทิมรจนานนท์และเป็นหม่อมของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่หม่อมประพันธ์ปฏิบัติหน้าที่ดูแลให้การอบรมธิดาและบุตรหลานให้เป็นคนดีปลูกฝังให้รักชาติรักสถาบันและมีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอมา หม่อมประพันธ์จักรพันธ์ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2563 สิริอายุได้ 90 ปี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถณวัดศรีเกษตรารามจังหวัดกาญจนบุรี เวลา 10:08 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปยังวัดศรีเกษตรารามอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถซึ่งในปี 2558 โปรดให้มีการบูรณะอุโบสถเก่าสร้างด้วยไม้อายุกว่า 200 ปี สำนักงานโครงการส่วนพระองค์จึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้มีจิตศรัทธาดำเนินโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถเพื่อโดยเสด็จพระกุศลอีกทั้งเพื่อสืบทอดพุทธประเพณีและส่งเสริมวัฒนธรรมอันเป็นประโยชน์ต่อขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง การดำเนินโครงการทรงเน้นย้ำให้รักษารูปแบบของอุโบสถไม้หลังเดิมขณะนี้แล้วเสร็จในส่วนภายในและฐานพระประธานซึ่งโปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินราชจำลองมาประดิษฐานเป็นพระประธานภายในอุโบสถ สำหรับการดำเนินโครงการภายนอกยังต้องบูรณะในส่วนของหลังคาและพื้นที่โดยรอบอุโบสถ วัดศรีเกษตรารามเป็นวัดประจำหมู่บ้านในตำบลนาสวนตั้งขึ้นเมื่อปี 2484 โดยย้ายจากเลขที่ 999 หมู่ 2 มาตั้งในพื้นที่ปัจจุบันเมื่อปี 2528 ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดศรีเกษตรารามปัจจุบันมีพระอธิการวิมลสุจินโนเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 9 รูป องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2135 เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีและมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดีและได้ทรงสร้างเจดีย์ขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะในสงครามดังกล่าว ต่อมาเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2502 พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีบวงสรวงและเปิดพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ที่กองทัพบกได้บูรณะขึ้นใหม่ รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยโดยได้จัดงานเฉลิมฉลองเป็นประจำทุกปี ผู้แทนพระองค์เปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน เวลา 13:58 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายชวัฒน์ อัธยุกติรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนณโรงแรมกรีนเลครีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคณะสัตวแพทย์ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างทุกภาคส่วนทั้งสุขภาพสัตว์สุขภาพคน เกี่ยวกับการจัดการปัญหาสุนัขชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีปัจจุบันมีประชากรสุนัขและแมวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด 37,071 ตัวได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนสัตว์ไปแล้ว 165,008 ตัวผ่าตัดทำหมันแล้ว 1,644 ตัวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว 270,833 ตัว สำหรับโครงการจัดสร้างศูนย์พักพิงสัตว์จังหวัดเชียงใหม่คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดโครงการได้ในเดือนกันยายนนี้ ประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถขอให้มีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถขอให้มีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงจัดตั้งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อทรงปฏิบัติพระกรณียกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยได้ประทานถุงยางชีพในการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงประกอบอาหารประทานแก่ผู้ประสบภัยเพื่อให้ได้รับประทานอาหารที่สดใหม่มีรสชาติอร่อยถูกหลักโภชนาการ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ มนผม